ออ่าง123/62
สั้นหรือยาวคะ
ยาว
หาจักหน่อยค่ะ
ยอยักษ์ดำ42/62ครับ
สั้นหรือยาวคะ
เออก็บ่สั้นบ่ยาว
หาจักหน่อยค่ะ
ผบ123/62ครับ
สั้นหรือยาวคะ
สั้นครับ
ยาวรอก่อนนะคะ ขอคนสั้นก่อนค่ะ
ครับ เรื่องหยังเรื่องหยัง
มันสิเรื่องอีหยังว่าพอมาหาอีกหน้าตางามๆนี่ ยาวจังสิที่ลงกูน่ะมึงจะสั่งซ้ำ จังสิมันหมายความว่าจัง
โอ้ยเข้าใจผิดแล้วเข้าใจผิดแล้วมันบ่แม่นจังสั้นมันบ่แม่นจังสั้น
มันสิเข้าใจผิดได้จังไดฮะได้ยินเต็มตาสองหูนี่แล้วก็อีท่อนนึงอีนั่นก็ย่างขึ้นไปเลยให้สั้นขึ้นไปก่อนมันหมายความว่าจังได
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
ที่กับกูน่ะนะ กูขอมานำได้ก็บ่ให้กูมาก็เพราะมันเป็นจังซี่ ก็เพราะมันเป็นจังซี่
เดี๋ยว
เข้าใจว่า ล่ะอยู่เฮือนน่ะมันนั่งเคลียร์โทรศัพท์เคลียร์หันเคลียร์นี่เคลียร์อยู่สิก็บ่แม่นว่าจะอีบ่เหรอ
บ่แม่นบ่แม่นโอ้ยมันบ่แม่นมันบ่แม่นจังสั้น
มันบ่แม่นจังไดล่ะ
เดี๋ยวฟังอธิบายก่อนอธิบาย
บ่ต้องอธิบายเลยเห็นกับตานี่กับหูนี่ฟังอย่างเดียวเข้าใจบ่ ขอมาย่ำใดก็ปฏิเสธจังซั่นจังซี่นี่มองเห็นงานมึงข้างเทิงน่ะมึงคือบ่เปิดซองให้มันแล้วซะ มึงเป็นหยังกับกูเหรอกูเมียมึงนี่เมียจังซี่มึงแค่ถือบ่เหรอ โอ้ย มึงแค่ถือบ่บอกมัน
โอ้เดี๋ยว
โอ้โห โอ้ย เห็นแม่มึงเห็นบ่เหรอ เดี๋ยว โอ้ ยาวพักบ่เหรอ ยาวพักบ่ เฮ้ย พยักบักน้อย ยาวติยาว คนงามมึงบอกว่ายาวบัดที่โยกับกูเนี่ยมึงบอกสั่นฟังนี่ โอ้ยจะเป็นมึงมักคักเนาะคนงามน่ะเพราะไม่เห็นหน้าเขามึงบอกว่า ยาว ยาว
เมียจ๋าเมียจ๋าพอแล้วพอแล้วเดี๋ยว ผัวจะอธิบายให้ฟังอันว่าเง่านั่นคือคดีมันเง่าอันว่าสั่นว่าเง่าเนี่ยคือคดีปานกลางอันว่าสั่นนั่น ข้าวเดียวกันแล้ว
อันที่ ยาวหมายความว่ามันโดนแม่นบ่ บ่สั้นบ่ยาวก็แสดงว่าปานกลางแม่นบ่ ที่ว่ามันสั้นก็คือว่าอันข้าวเดียวก็แล้วมันบอกโอ้ยเข้าใจแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่เฮือนเด้อเฒ่าเด้อขอไปก่อนเด้อ
ไปหาหมอ เฮ้ย
สำหรับคนที่ใส่ใจตัวเองฟังให้ดีนะครับ
เครื่องดื่มพืชผักซอฟหอมดี
เพียงแค่ 15 บาท
เพียงแค่ 15 บาท
เพียงแค่ 15 บาทเท่านั้นครับ หาซื้อได้ตามร้านค้าใกล้ๆบ้านคุณนะครับ